สวัสดีครับพี่
โอ้รถโปรดเลยดิ
เอาไว้เก็บของเพื่อน
มีเงินเล่นรีไหมนี่
มีอยู่เพื่อนพี่ตอนให้มาละสี่ล้าน
มีเท่าไหร่ โอ้สวยสวย
พออยู่นะ พอไหม
โอ้ไม่พออยู่แล้วเป็นเพื่อนเพื่อนไม่โดนลากเออหรอกเดี๋ยวก็มีพวกตำรวจมาช่วยเองแหละ ตำรวจที่นี่เป็นเป็นพวกมือปืนมีนายเพื่อน
มันต้องเก็บอะไรไว้หลังรถบ้างนะเพื่อน
อ่ะเดี๋ยวจะบอกเพื่อนอีกรอบนะหนึ่ง เอ อี ดี ไม่ต้องพกถึงสิบ พกประมาณสักครึ่งหนึ่งเก็บไว้ในรถแล้วก็ไปปล้นคนอื่นจกในไฟ
อ่า อ่า
เอาถ้าถ้ามีสิบโลใช่ไหมเพื่อนก็เอากล่องอะไปไว้สักห้าโทรศัพท์ไว้สักหนึ่ง
อ่า อ่า
แล้วก็อาหารเอาไว้สัก เออสักสองก็ได้เพื่อนสักสองก็ได้ แล้วก็ถุงห่อ
ห่อเขายังไม่แจกอ่ะ
อ่ะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร
ถุงห่อเท่าไหร่
ถุงห่อก็เก็บไว้ที่สักสองนี่เพื่อนเก็บไว้
ในรถอะเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่าตำรวจไม่ค้นไม่ค้นเพื่อน
แล้วแล้ว ตอนไฟนี่พกไว้ในตัวอันหนึ่งถูกไหม
ไม่ต้องพกเพื่อนไม่ต้องพกแนะนำให้อย่าถ้าถ้าสมมติถ้าแพ้ไฟมันจะเสียเสียถุงห่อฟรีไงเพื่อน เอาไว้ในรถเพื่อนแล้วก็ค่อยมาหยิบมารถเอาใช่ใช่ครับเพื่อน
ไปหยิบเหรอ แป๊บนึงนะเพื่อน ตัวเวจิต้าพี่ตอนให้มา
ตอนแรกกะจะไปหาที่นู่นอ๋อลืมไปโดนไปเฮ้ย
อันนั้น
เออมีอยู่มีอยู่เลขอะไรเพื่อนรับ ไม่ได้ใช้หรอกเพื่อนเลข
หนึ่งสามศูนย์สองเพื่อน
ขอให้ได้ใช้ด้วยเพื่อนเด้อ อาจจะไม่ได้ใช้หรือเปล่าไม่รู้อ่ะเพื่อนแทงไปแต่ว่าแทงไปสาม
ครับผมครับแบ็ค
M นะ
ครับ
แต่ว่าแทงไปสาม M นะเพื่อนไม่ได้หวังอะไรจากเวทมากหรอกแต่ก็แทงไปสาม M เขาให้น้ำสองด้วยเพื่อน
โอเคเพื่อน คือยังไงอะเพื่อน
ก็ชนะก็ได้น้ำสองอ่ะก็ได้หก M ได้หก
ได้เต็มเหรอ
M แทงไปสามได้หก
แบ็คไปซ่อมไฟป่ะเพื่อน ไปไหม
ได้ได้ได้ถ้าเพื่อนอยากเพื่อนอยากไปก็พาไปได้ไปดิ
แต่แม่งต้องตีวอลด้วยว่ะ
คือ โอ้ยเออเออ เอ้ย เอ้ยมึงเห็นคนไหมเนี่ย เอา เอา พระเจ้าขอโทษครับ พาเพื่อนเพื่อนไปกระรู้ว่าเพื่อนอยากกระทืบคนเดี๋ยวพาไปกระทืบร้าน มีมีข้าวกะเพราเพื่อนมีข้าวกะเพราขายปะ
โอ้โห ไม่มีเลยเพื่อน ไปหาซื้อไหมเพื่อน
โอเคได้ เฮ้ยเพื่อนมีข้าวเดลี่ไม่มีไม่มีเดี๋ยวไปเอาที่เรเบลให้ ต้องไปซื้ออยู่ อันนี้นี่ขอ
ไปเรเบลเดี๋ยวเพื่อน
ขอที่นี่เลย ฮัลโหลครับฮัลโหลครับพี่ขอขอขอกะเพราหน่อยได้ไหมพี่ชาย พี่ฮิวรุชิครับ พี่ฮิวรุชิครับ
ว่าไง
ขอขอกะเพราหน่อยได้ไหมครับ
พี่สายฟ้าพี่พี่สายฟ้า
เออ
แล้วผมต้องไปขึ้นวอลขึ้นอะไรไหมเนี่ย
ขึ้นขึ้นเดี๋ยวพี่พาไปขึ้น
โอเคบอกผมนะ
เดี๋ยวมันเริ่มตีสามทุ่มอ่ะน้อง ของเองเข้าได้สองทุ่มห้าสิบใช่ปะ
ใช่
โอ้สวัสดีครับพี่สายฟ้าครับพี่
สวัสดีครับ
เฮียผมแทงไปสาม M นะ
พี่ตอนมันจะเข้ามากี่โมงนี่
เข้ามาแล้วพี่ตอนมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่อยู่หน้าแลนด์พี่
มาแล้วเหรอ
ใช่
ยังไงเดนนี่ไหวไหมเนี่ย
โอเค
พี่ฟ้าแทงไปสาม M นะพี่
แข่งใครน้อง
แทงพี่ไง
เอาดี
ก็รักพี่ขนาดไหนก็คิดเอา
คือเอาเงินที่ได้จากพี่มาแทงพี่อีกทีใช่ปะน้อง
อืม <laughs> พี่แต่ผมตอนแรก
เนี่ยแหละน้อง
แต่ตอนแรกผมเกือบมือแตกนะพี่ตอนที่พี่บุกบ้านผมรับมาเก้า M อ่ะ
เนี่ยแหละน้องมันก็ต้องมีส่วนกระแสกันบ้าง
ไหวไหมพี่สายฟ้าผมถามตรงไหวไหม
ใช่
อืม ถามว่าใหม่ไหวไหวไหมเหรอ ก็
มันก็ไหวอยู่
เอาแบบถ้าตามแบบถ้าเล่นแบบเข้าแผนเป๊ะก็ ก็หกสิบสี่สิบอะ
หกใครอันไหนหกสิบพี่
ฝั่งพี่ดีหกสิบ
โอ้ย
<laughs> เอออย่าง
แต่
แล้ว
งี้ผม
ฝาก
ก็คิดว่าถ้าถ้าได้เองอะไม้บ้านในวงไฟอะไปวัดกับพวกดุกอะพี่ว่าน่าน่าน่าจะน่าจะ
ค่อยมั่นใจหน่อย
โอ้ย
แบบช่วยพวกพี่ได้เยอะมากเลย
พี่ดุ๊กหลบไปเลยพี่เวทมาแรง
ถ้าพี่พูดอย่างงี้ผมก็โอเคสบายใจขึ้นหน่อย
ยังไงก็ฝากด้วยนะน้อง
อ่าโอเคพี่ชาย
พี่ว่าเองไหว
ไหวจริงพี่ไอไอไอเวทมันมันเก็บไม่ต่ำกว่าสิบนะผมบอกเลย
เฮ้ยเอาดี
จริงๆต่อไฟมันมันเก็บไม่ต่ำกว่ายี่สิบอ่ะ ผมเห็นมันเล่นใช่ปะเห็นแล้วชื่นชื่นใจอ่ะ
ไอ้คิวแบงค์นี่อวยไปเรื่อยอะ
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้เพื่อน
โอ้เสียดายเนาะตอนตอนตอนนั้นเวทออกสล็อตไปตอนที่ตีกับพวกพี่อะ
โอ้ยถ้าอยู่นะพี่คงโดนตีกระบาลแยกนะ
<laughs>
ไอเวทไม่ชอบเล่น
เขางอนเลยป่ะเพื่อนพี่ต๊อด
ว่าถ้าเวทอยู่กูอาจจะไม่ชนะไฟก็ได้นะเอาจริงๆอะ
ฮะ
เขางอนเลยป่ะพี่ต๊อดตอนนั้นอะ
อะไรนะ
เขา
อะไรนะ
งอนดิ
งอนไหมตอนตอนตอนเอาผมออกอะ
งอน โอ้โหเพื่อนไม่เอาง่ายๆนะไฟวันแรกไม่เข้ามาเลยเพื่อนรู้ป่ะเข้ามาวันแรกไม่ได้เข้ามาเลย
เออเวทเวทเบอร์อะไรเวทเบอร์อะไร
หนึ่งสองห้าหนึ่งแปดพี่
เดี๋ยวมันออกอ่ะ
หนึ่งสองห้าหนึ่งแปดใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่พี่
ก็ก็เพื่อนคิดเอาดีวันแรกเขาไม่เข้ามาบอกให้เขาเขาออกแก๊งด้วยอ่ะพี่ต๊อดน้อยเลยแหละ
เมมแบบขี้เกียจอะ โทรมาบอกผมนะพี่
โอเค ได้ครับได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โทรไปเดี๋ยวพี่โทรไป
โอเคโอเคพี่ ได้
เองพวกก่อพวกอะไรเองมีใช่ปะเสร็จไว้หมดแล้วใช่ปะ
พอมีอยู่แต่ไม่ไม่มีเพนอย่างเดียวพี่
ไม่มีเพนเออเพนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาหลังจากเข้าสล็อต
ใช่ ได้พี่ได้
ไปเวไปหาเล่นประตูตู้ไฟเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอาให้ โอเคเนาะ
เอาเอาเอา
ไม่ชนกูให้ตายหลายสัตว์ ไอ้เหี้ยเนี่ย
เอ้ผมได้กลิ่นแบบมีคนแบบบอกว่าผมไปแทงอาอาผมว่าผมไม่ได้แทงอาอานะเว้ยจะดูดูดูโทรศัพท์ก็ได้นะว่าแทงฮิโรชิอ่ะ แม่งมันบอกผมแทงอาอาได้ไงอ่ะผมรักพี่สายฟ้าครับเงินฟรีชอบมันนี่
แล้วเกาะต้องเอาใส่รถใส่อะไรไว้ไหมเกาะเนี่ย
ไม่เพื่อนมันปล้นไม่ได้เพื่อนมันมันปล้นไม่ได้
ไม่หมายถึงว่าต้องแบบมีเผื่ออะไรเงี้ยไหมเพื่อน
อะไรมันมันมันไม่ต้องเพื่อนไม่ต้องไม่ต้อง
รอเบิกเรเบลอย่างเดียวเหรอ
ใช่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 
แต่ผมกดเยอะนะเพื่อนต่อไฟอ่ะ
ใบตายแล้วนะ
โอ้ถ้ากดเยอะก็เอาไว้เอาไว้ในร้อยโลของมาละ
เพราะว่าเพราะเพราะ เพราะว่าเน้นรัวเพื่อน
อ๋อ
กดรัวอย่างเดียวเพื่อน
โอเคโอเค อ่ะไปเก็บก่อนมาละ
ได้เพื่อน
ไปเก็บแล้วก็
มึงดันมาหน่อยดันมาหน่อย
โอ้โหไอ้เหี้ยรถก็หนักอึบเลยโอ้รถหนักอึบเลยว่ะเพื่อน บัสแบ็คแบ็คลงมาหน่อยเพื่อนแบ็คแบ็คเพื่อน แบ็คเร็วๆเพื่อน แบ็คลงมาหน่อยเพื่อน
แปดหกห้าเพื่อนเพื่อนเอาปูน
อันนี้นะเพื่อนผมให้
ไหน
แป๊บนึง
เพื่อนเอา copper มาก็ได้เพื่อน copper เพื่อน copper มันหนักพวก copper กับเหล็กเพื่อน
อันนี้เพื่อนโอ้โหผมมีของเยอะมากเลยนายน่าได้ไปใช้ประโยชน์อยู่อะ